เราเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ แล้วกีฬาชนิดนี้หลายๆคนก็มองว่าเอ้ยมันเป็นกีฬาของผู้ชายนะ ก็จะมองรู้สึกแปลก ผู้ใหญ่บางท่านอาจจะมองภาพเก่าอะค่ะ เช่นแบบเข้ามาโต๊ะสนุกแล้วอาจจะต้องมีควันบุหรี่แน่นอน มีการพนันแน่นอน แต่ณตอนนี้ค่ะ กีฬาสนุกเกอร์ได้เปลี่ยนเป็นกีฬาอาชีพแล้วจริงๆค่ะ ก็จะมีที่ให้ฝึกซ้อมแบบจริงจังเลย แล้วก็ภาพบรรยากาศก็คือเปลี่ยนไปแบบดีขึ้นเยอะจริงๆค่ะ ตอนแรกๆที่เริ่มเล่นเลยเนี่ย คือเราก็ไม่รู้ว่ากีฬาชนิดนี้เราจะต่อยอดไปยังไง เราจะไปสูงสุดได้แค่ไหนอะค่ะ แต่ณตอนนี้คือเรามีโอกาสก็เลยมีมุมมองที่เปลี่ยนว่าจริงๆกีฬาชนิดนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นกีฬาอาชีพ ชิงแชมป์โลกค่ะ ที่แบบเครียดมากๆ เพราะที่เครียดคือเราตามเขาห้าต่อสามด้วยค่ะ เขาต้องการแค่เฟรมเดียวที่เขาจะได้แชมป์แล้วเราจะแพ้แล้วก็พยายามแทงช็อตตรงนั้นให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดอะค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถกลับมาชนะเขาได้ค่ะ ให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆกีฬาสนุกเกอร์ค่ะ มันอยู่แค่แบบอยู่กับปัจจุบันเลยจริงๆ คือเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอนาคตเราจะแพ้หรือเราจะชนะ แต่ถ้าเราทำตรงนั้นได้ดีแล้ว มันก็จะมีผลดีออกมา แชมป์เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ไปเล่น main tour กับผู้ชายค่ะ ที่อยากไปแข่ง main tour เพราะว่ารายการผู้หญิงอะค่ะหนึ่งปีจะมีแบบประมาณสัก ห้าถึงหก รายการนะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยก็จะมีประมาณ ยี่สิบ รายการ ความนิยมของผู้ชายก็คือการแข่งขันจะสูงกว่าผู้หญิงค่ะ เพราะว่าผู้หญิงก็จะมีเล่นเล่นน้อยกว่าคนผู้เล่นน้อยกว่า อยากให้ผู้ใหญ่ของเรานะคะ แบบว่าเปิดใจค่ะ แล้วก็อยากให้เข้ามาสนับสนุนกีฬานี้เยอะๆค่ะ เพราะว่าจริงๆกีฬาชนิดนี้หนูมองว่าเป็นกีฬาที่ดีแล้วก็ฝึกสมาธิคือใช้ชีวิตในประจำวันได้ค่ะ ถ้าได้เข้ามาคลุกคลีในวงการนะคะ ก็จะทราบว่านักกีฬาทั้งชายและหญิงเนี่ยมีทั้งเก่งๆที่น่าสนับสนุนเยอะมากเลยค่ะ คาดหวังอย่างแรกเลยคือพัฒนาฝีมือของตัวเองให้ให้มากกว่านี้ค่ะ อยากจะไปสร้างสีสันให้กับรายการผู้ชายค่ะ ถ้าเราสามารถชนะได้ อาจจะมีกระแสของกีฬาวงการสนุกเกอร์ผู้หญิงอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ